วิธีการถอดเบาะหลังรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ จะมีกิ๊บ อยู่ตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับ แล้วก็ดันขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีน็อต ใช้บล็อกลูกบล็อกเบอร์10 2จุดนะครับ ใช้ ลูกบล็อกเบอร์10ขันออกนะครับ ออกแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ น็อตแค่ตัวเดียว หลังจากนั้นจะถอดเบาะ พิงด้านหลังออกด้วยนะครับ ถอดเบาะพิงด้านหลังนะครับจะมีน็อตใช้ลูกบล็อกเบอร์10นะครับ1ตัวแล้วก็2ตัวตรงนี้นะครับ ถ่ายคลิป พอถอดน็อต2ตัวแล้วนะครับก็ดันเบาะขึ้นนะครับ ดันเบาะขึ้น ก็ออกได้เลยนะครับ ส่วนถอดสายรัดนะครับใช้ลูกบล็อกเบอร์14นะครับ